สวัสดีครับพบกับผมนันทวัฒน์ BOM กับเกม ARK มือถือ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาจับไอ้ เล็บยาวกันนะ ไอ้เล็บยาว จิ๊บไอ้ตัวของเล็บ จำไม่ได้มันชื่ออะไร เธอสีอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวอัพอ่านมันก่อนดิ อยู่ไหนเอ่ย อ่านอยู่ไหนอ่านเล็บยาวอยู่ไหน นี่ Therizinosaurus Therizinosaurus ชื่อเล็บยาว แหมชื่ออย่างยาว มาเดี๋ยวผมจะ จับมันมาเอาไว้ฟาร์ม ไฟเบอร์ให้เราเพราะว่า ตอนนี้บ้านผมไฟเบอร์เริ่มร่อยหรอแล้ว ลำพังเอาเคียวไปเกี่ยวฟาร์มมันก็ มันได้ช้าเหนื่อย เดี๋ยวเราหาจับตัวที่แบบช่วยแบ่งเบาภาระเราในการฟาร์มหน่อย เช่นไอ้เล็บยาว เป็นตัวที่ฟาร์มไฟเบอร์ได้ดีเลยอีกตัวหนึ่ง มา เตรียมของกันเลย โอเคอ่านมันครับได้พอดีแล้วก็ อะไรอีกเนี่ย เบอร์รี่ม่วงมียัง โอเคเราก็ดักมันด้วย เบอร์รี่ม่วงยังไม่มี ไปเอาในตู้เย็นก่อน นี่ตู้เย็นอาหารเพียบ อุดมสมบูรณ์แล้วบ้านเราตอนนี้ โอเค นี่มีไข่นกด้วยไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์เอาไว้ทำกิปเปิล อันนี้ก็เก็บเนื้อ ไงอุดมสมบูรณ์บ้านนี้ นี่มีเตาเผาถ่านด้วย เอาถ่านไว้ไปทำดินปืนทำกระสุนปืน ได้ยัง โอเคได้มาแล้ว เอานาโคติกมาด้วย เอาสัก200แล้วกัน200โอเค กำลังพอดีพอดี ขาดอะไรอีกไหม กับดักเอามาแล้วโอเค น่าจะไม่ขาดนะ น่าจะไม่ขาดอะไรโอเค อ่านก็เอามาแล้วไปจับกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปจับบริเวณนั้นนะบริเวณเดิมเลยกับที่จับไอ้ ทาเปจาร่า เพราะว่าโซนนั้น มันมีพวกเล็บยาวเกิดบ่อย แล้วผมก็ไปสำรวจมาแล้วแหละ เจออยู่หนึ่งตัว ไอ้เล็บยาวเลเวล ร้อยเท่าไหร่วะ170 170เดี๋ยวไปจับมันกัน ไปหามันมาไว้แล้วอันนี้ก็กลับมาคาบาน ถ้าได้200จะดีมากเลยนะ แต่มันหาไม่ค่อยเจอ ก็170ก็ได้ก็ไม่เป็นไรเยอะอยู่ เนี่ยใช่ตัวนี้ไหม อันนี้70ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องการเยอะกว่านี้ ตัว170น่าจะอยู่แถวแถว ป่าเมซอนแถวนั้นแหละ เฮ้รับเตอ อยู่ไหนเอ่ยยังอยู่ไหม งูเพียบ สัตว์อันตรายเพียบครับป่านี้ มีไหมเนี่ย เอ๊ะหรือมันตายแล้ววะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายไม่น่าตายหรอก เลือดก็เยอะอยู่นะ ดูฝั่งนี้สิ เฮ้ยนั่นตัวอะไร เฮ้ยอูฐ ไม่ใช่เล็บยาว เฮ้ยเจอแล้ว น่าจะตัวนี้แหละจำสีได้ ใช่ไหมใช่ไหม โอเค170ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ มาจับกันเลย เฮ้ยเขาตีอะไรกันวะทำไมมันแลดูวุ่นวายจังวะ โอ้โหแรปเตอร์เพียบ และตัวอะไรบ้างนั่นแรปเตอร์ดีโลพี่เต่า ตีกันไปไม่เกี่ยวกับเรา เราแค่มาจับสัตว์ โอเค มาเดี๋ยววางกับดักล่อเลย ใช้กับดักหมีนี่แหละ หนึ่งอัน สองอัน เดี๋ยววางไว้เยอะๆเลย เผื่อไว้เผื่อไว้ เพราะว่าขังทีเดียวน่าจะเอามันไม่อยู่หรอก ล็อกขามันทีเดียวเอาไม่อยู่หรอก วางกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 5อัน อ้าวมันอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนครับ อ้าวหายอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ พี่มานี่พี่ ผมขอจับพี่หน่อยมานี่เร็ว ไม่โดน <laughs> พี่ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ตามมาเลยตามมาเลย มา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  โอเค แล้วก็ยิงฟรีครับ เฮ้ยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี มามาแหมมีวิ่งโยกหลอกด้วยเมื่อกี้ หลอกเหมือนจะหนี มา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  นั่นแหละ หนียังหนีจริงหนีหลอก น่าจะหนีจริง เฮ้ยอย่าไปไกลอย่าไปไกลโอเคล่วงเรียบร้อย แหมดอกเมื่อกี้ไม่โดนนะ แต่ก็ร่วงอยู่ดี โอเคหยอดกันเลย เฮ้ยดนตรีจบได้แล้วเฮ้ย ยิงสลบแล้วแหมดนตรีนี่ก็บิ้วจังเลย เดี๋ยวไปเอานกก่อนไปเอานกก่อน เก็บกับดักด้วยกับดักเรือ เฮ้ยเสียงใครเดินเสียงใครเดิน ออกเสียงลิงเฮ้ยตกใจนึกว่าแรปเตอร์ ไปหยอดกันเลย ก็ไอตัวนี้มันกินเป็นเบอร์รี่นะ แหมจับตอนแรกนี้นึกว่ามันกินเนื้อนะ ผมก็ตามหาเนื้อไปทั่วเลย เฮ้ยทำไมไม่กินสักเนื้อเลยวะก็สงสัยตอนแรก <laughs> ตอนแรกๆคิดว่ามันเป็นสัตว์ชอบกินเนื้อที่ไหนได้มันกินพืชนี่หว่า ตัวนี้สีสวยนะสีน้ำเงิน น้ำเงินออกฟ้าๆเนี่ยลายใช้ได้เนี่ย โอ้โหขึ้นไม่ค่อยเยอะเลยวะ ค่าสลบก็ลดเร็วด้วย โอเคหยอดนาโคติกไปเลย ไอตัวนี้ค่าสลบมันลดเร็ว ต้องเอายาสลบมาเผื่อด้วย โอเค โอเครอต่อไป เฝ้ามันอยู่นี่แหละเดี๋ยวมีตัวอะไรมาตีมัน ยังอยู่ดีไหมโอเคยังไม่ตายแม่นึกว่าจะมีตัวอะไรมาตี โอเคเดี๋ยวผมว่าผมซื้อเป็นอันนี้เลยดีกว่า kibble kibble ของเมกาโล ซื้อจากตัวนี้เลย โต save station ว่ามันขึ้นน้อยมากเลยเบอร์รี่ เนี่ยดู เนี่ยกว่าจะเต็ม ขึ้นน้อยมาก เดี๋ยวผมว่าผมซื้อเลยดีกว่า เมกาโลอยู่ไหน มันชอบกินเป็น kibble ของไอตัวเมกาโลนะ ไอตัวขี้เซาในถ้ำอ่ะ ไหนว่าเมกาโล เฮ้ยหลอนเสียงงูเหลือเกิน เมกาโลซอรัสนะน่าจะอันนี้แหละ ใช่ไหม โอเคซื้อไป หลอนเสียงงูว่ะ งูอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยอย่านะอย่านะโอเค ไปไปย้อนเลย ดูสิจะขึ้นเยอะไหม นี่ทีเดียวติดนี่แบบโอ้โหผมเสียเวลารอตั้งนานเลยนะ เสียเวลาหยอดเบอร์รี่ตั้งนานเลยนะ ถ้าคำเดียวติดนะ แต่ก็น่าจะขึ้นเร็วกว่าใช้เบอร์รี่แหละ เพราะว่ามันเป็นของโปรดของมันนะนี่ kibble ของเมกาโลซอรัส เป็นของโปรดของไอ้เล็บยาว ไปรอดูรอดู เด้งโคตรช้าเลยแถวขาวๆเนี่ยกว่าจะขึ้นมาทีละนิด และค่า tame ขึ้นน้อยด้วยนะ ดูสิ kibble จะขึ้นเยอะไหม โอ้โหทีเดียวติดโอ้โห ผมซื้อแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย <laughs> ผมจะไปหยอดเบอร์รี่รอมันทำไมเนี่ยโอ้โห ซื้อ kibble แต่แรกก็จบแล้ว <laughs> เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใช้ โอเคก็จับได้แล้วกับเล็บยาว Therizinosaur โอเคใส่อานกันเลยดีกว่า แม่จับได้สมือสักค่ำเลย เวลเด้งมาเป็น250 54ฮะ ค่าพลังเลือด 8,000 โอเค stamina ก็เยอะอยู่นะ 1,300 น้ำหนัก600โอ้ damage 430เลย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ตามมาลูกนกตามมาเหมือนเดิม มาทดสอบพลังกันดีกว่า ทีธรรมดา เอาเล็บตบเอามือตบ เลื่อนลง เลื่อนลงอ๋อเอาปากกัดฟาร์มเบอร์รี่ได้ เอาปากกัดฟาร์มเบอร์รี่ เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเป็นฟอนต์เล็บ ฟอนต์เล็บมันจะฟาร์มไฟเบอร์ได้นะ เนี่ย นี่แหละตัวฟาร์มไฟเบอร์ชั้นดีอีกตัวเลย ฟอนต์เล็บฟอนต์เล็บ ตีไม้ดิตีไม้ ตีไม้ตีธรรมดาก็ฟาร์มไม้ได้ได้ thatch ด้วย แต่ฟอนต์เล็บใส่ต้นไม้ล่ะ ได้เป็นไรเมื่อกี้เฮ้ยไม่ใช่กดผิดกดผิดจะกดฟอนต์เล็บ กดไหมดิกดไหม อ๋อฟอนต์เล็บใส่ต้นไม้เป็นฟาร์ม thatch ได้เยอะกว่า ก็ถือเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลยนะ ฟาร์มได้ทั้งไม้ทั้งเบอร์รี่ทั้ง thatch ทั้งไฟเบอร์ จับตัวเดียวนี้ฟาร์มได้ครบแทบจะทุกอย่างเลย ยกเว้นฟาร์มหินแค่นั้นแหละ ฟาร์มหินไม่ได้ ขอทดสอบกับพี่อูดหน่อยพี่อูด ขอลองหน่อยขอทดสอบพลังหน่อย นี่ตีแรงอยู่ตีแรงอยู่อ๋อฟาร์มเนื้อได้ด้วยฟาร์มเนื้อน่องได้ด้วย โอเค คำเลยออกไปเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า แวะตีงูหน่อยแวะตีงูหน่อย เวลเด้งพอดี ขอเลือดสัก 10,000 แล้วกัน กำลังดี ไปกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปฟาร์ม ไฟเบอร์ที่บ้าน เฮ้ยพี่เคสองขา สักหน่อยไหมพี่สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม มาเลยมาเลยนี่ ตบทีหน้าแหกครับเล็บยาวครับ เล็บผมยาวนะครับพี่จะมาเสี่ยงแล้วครับ ไปเดินทางกลับบ้านยาวๆโอเคถึงบ้านแล้ว มา โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเครื่องเริ่มร้อนแล้ว อาจจะกระตุกหน่อยๆนะ เครื่องร้อนแล้วมันกระตุกง่าย โอเคเดี๋ยวไปทดสอบฟาร์มไฟเบอร์กันดีกว่า จะได้เยอะย่อยไวแค่ไหน เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มฝั่งนี้ของบ้านนะ เพราะว่าไฟเบอร์มันเยอะฝั่งนี้ พุ่มไม้มันเยอะพุ่มไม้พุ่มหญ้ามันเยอะ ไอ้โดโด้ขอสักดอกเถอะ ขอสักทีเถอะ โอเคแถวนี้เยอะเลย ปล่อยฟาร์มกันเลย ฟอนเล็บฟอนเล็บ ฟอนเล็บในการฟาร์มไฟเบอร์ เท่จริงๆ เดี๋ยวลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมได้ไง ปกคลิป <laughs> ลืมไม่ได้ โอเค ชึบชึบ แชะ โอเคฟาร์มต่อ ฟาร์มมันเปิดเลยแถวนี้ ต้นไผ่ใบหญ้าเยอะ เว้ยมันมีเสียงไอ้กรงเล็บมันด้วย เสียงกรงเล็บมัน เขาเรียกอะไรวะ เขวียดกัน <laughs> ไม่ถูก <laughs> นั่นแหละเสียงกรงเล็บมันกระทบกัน ฟิงฟิงได้ยินอยู่นิดๆ ไม่รู้คนดูได้ยินไหมนะแต่ผมได้ยิน เสียงกรงเล็บไอ้เล็บยาวมันกระทบกันอ่ะเวลา เราฟ้อนเล็บ โคตรเฟี้ยว เหมือนกับใบมีดโกน ไปฟาร์มไปฟาร์มไป นี่ได้มาเท่าไหร่แล้ว นี่ 2,000 แล้ว เดี๋ยวฟาร์มสัก 5,000 พอก่อนแล้วกัน เอาสัก 5,000 ก่อน ค่อยกลับบ้าน ดูเด้งด้วย ไปเลือดสัก 10,000 ได้เท่าไหร่แล้ว 3,000 แล้ว เนี่ยตุนเสบียงหน่อยตุนเสบียงหน่อย จะได้ไม่ต้องมาฟาร์มหลายรอบเลย เก็บอุปกรณ์การคราฟของให้พร้อมเลย 4,000 แล้ว อีกนิดเดียวอีก800กว่า อีก200แวะฝาไม้ด้วยแล้วกัน ฝาไม้เด้งมาทีละ90เลย เยอะจัด โอเค 5,000 แล้วพอแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเค เครื่องมันเริ่มหน่วงแล้วมันเริ่มร้อนแล้ว โอเคกลับบ้านกลับบ้านของไปเก็บ แวะฟาร์มไม้สักนิดสักหน่อย โอเคไป กลับบ้านเรา แต่อยู่ในน้ำช้านะไอ้เล็บยาวดู โคตรอืด อาจจะเพราะว่าเราแบกของหนักด้วยแหละ เลยอืดกว่าเดิม แต่ปกติอยู่ในน้ำมันก็อืดอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่แปลกเท่าไหร่ ฝนตกแล้ว มาถึงบ้านนี้กระตุกเลย ทรัพยากรเยอะ โอเคเก็บ ทรัพยากรเข้าตู้ มาให้หมด โอเคไปยืนเรียงกับเพื่อน ของมาวางหน่อยของมาวางหน่อย ไฟเบอร์มา เอามาเก็บไว้ในโต๊ะคราฟสัก 5,000 เอาไปใช้คราฟของต่อ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเก็บเครื่อง save station ก่อน เนี่ยมาวางไว้ที่เดิม เฮ้ยวางไม่ได้ปะ วางไม่ได้เฉย น่าจะติดหลอดไฟหรือเปล่า เอาหลอดไฟออกดิ โอเคติดหลอดไฟเมื่อกี้ไม่วางไม่ได้ วางไว้ที่เดิม ประดับเพื่อความสวยงาม โอเคเอาไฟมาวางไว้คืน ไฟมา อ๋อนี่มีอยู่หลอดหนึ่งนี่หว่าไม่มองไม่เห็นเมื่อกี้ ไปวางไป ต้องการความสว่าง เปิดได้เลยหรือเปล่าโอเค โอเคเรียบร้อย อ่ะพานี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ไปจับไอ้เล็บยาวมาได้เนาะ ตัวฟาร์มสารพัดประโยชน์เลย ได้ทั้งไม้ได้ทั้งแทสได้ทั้งไฟเบอร์ ได้ก็ได้อะไรวะ ฟาร์มเนื้อได้ด้วยนั่นแหละ โอเค ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ part นี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ เย่เย่ แล้วพบกันใหม่ part หน้า